แล้ว
ปั๊บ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 
ซาก
ให้มันวิ่งไปเก็บคิวเอาพอ
เอ้ย ตัดเอ้ยรอแม่งไม่มาเหี้ย18
เรามาเยอะ
รอบห้องเข้ารอบห้องเข้า ไม่ไหวอะไงก็แพ้
โอ้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย
มาโดนแสงอีกแล้วใช่ปะ
ตัวนี้มันมีคิวป่ะวะ
แสงดักแสงดัก
วิ่งแหวกกลางไม่เลย
ปาระเบิดดิหนีมาเสียงมา
นี่ไงลิเกข้าง ตายถ้ามึง
แล้วกูก็โดนแสงตายเนี่ย
ไม่ตายหนีรอดแล้วหนีรอดแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ยกลางมากลางมา บอลไปล่าดิบอล
ระวังระวังระวัง
ไอ้รอเกินมันรอเกินมัน
เสียงมืดเสียงมืด
เกิดมันเกิดมันมีเกิดมันมีเกิดมันมีนั่นไงบอกแล้วเกิดมันมี
ในห้องในห้อง
ไอ้นี่อยู่เกิดอยู่เกิดมา สวย
สวย ห้าคนนะเนี่ย
กำลังต่อต้านเรา บุกแล้วบุกมาแล้วบุกมาแล้ว เอาเอ้ยไปหาพี่ตัวเลย หลังห้องหลังห้อง
บอลเอ้าเหี้ยไม่มีใครช่วยเลย ตรงซ่าไปตรงซ่า
โอ้โห ยิงได้ไงวะกูเข้ามาแล้วเนี่ยกระโดดมาแล้วเนี่ย ระวังรอบห้องมาแล้วรอบห้องมาแล้ว นี่ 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 มืดมืด
หน้าอยู่นะ
โอ้เป้าแม่งสั่น เดี๋ยว
กลางกลางระวังกลางมา ระวังแสงบอล
มาแล้วมืด เข้ามืดแล้วไม่เข้าห้องแล้ว ในห้องบอลในห้อง
ซากซากซากเจ็บ โอ้โห
บอลไม่ไป
มีสองตัวสองตัว ระวังลิเกข้างยิง
โอ้ย
โอ้โห
หลังกล้องหลังกล้อง
อีกตรง
ระวังระวังมืดมามืดมามืดมาเยอะมืดมาเยอะ เกข้างอยู่กลาง มืดมืดมาแล้วมืดมาแล้ว ตายแล้วตายแล้วลิเกข้างอยู่กลาง ดักไว้ดักไว้ เกิดเราเกิดเรา
ออกมาแล้ว
แล้วนี่ซ้ายซ้ายมือ นี่อ้อมแล้วมั้งลิเกข้างเนี่ย นี่ไง
เอาคนมาแล้ว
เดี๋ยวละ
โอ้โห เก็บกี่ตัวนะตั้มเมื่อกี้
โอ้โห
ต่อเลยพี่รอ
19อ่ะเท่ว่าเราเมื่อกี้
กลางไม่มีกลางไม่มี
อ๋อ มา
ม้าถอยได้นะ
ใครเขาชอบปาแฟงเขากล้องวะ
กลางนี้เหรอ
กลางไม่มีเมื่อกี้ กลางมันไม่ไวอ่ะ แต่งม้าให้แล้วมืดมืดเยอะมืดเยอะมืดเยอะดูจากลักษณะ มืดไม่มีเลย เฮ้ยมืดมีสไน มืดซาก
มา เข้ากลางเข้ากลาง บอลระวังข้างนอก ยิงตัววิ่งยิงตัววิ่ง
ไปไหนแล้ววะ
หลัง
วิ่งกลาง
วิ่งแล้วว่า
วิ่งแล้วไปไหม ไม่วิ่งก็แพ้
เข้าหัวทุกนัด กลางกลาง
โอ้ย เราคนก็ตามกูไม่ได้เลย
มืดมืดมามืดมา
กลางอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ไปดูมันยิงเนี่ย
มาเลยแม่มาเลยลูก
โอเค
มาในอยู่กลางเลยลูก
โอ้โหในห้องซากในห้องซาก โอเค เกิดเล้าเกิดเล้าเกิดเล้า
หลังหลังหลังตั้งหลัง
เกิดเล้าเกิดเล้า เย็น มืดมืดมันไปหามืดแล้วไปหามืดแล้ว หลังมา นี่ไง เกข้าง
มีเสียงสองลูกเลย
ยิงมัน
ไหลมาเล่นพก
โอ๊ะโอ๊ะบวก อี
เล่นพกกับกูไอ้ต้า
อะไรวะแป๊บเดียวขึ้นไปที่ฐานแล้ว
เอ๋
ค่าต่อเสร็จแล้วเนี่ย
กลางกลางกลาง มืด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  มืดมืด มืดข้างกล่องมืดข้างกล่องหลังกล่องอ่ะ หลังกล่องใกล้อ่ะตายแล้วมั้งน่ะไปแล้วไปแล้วอย่าไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
ตาย ใคร มาเก็บหลังม้าเลยดิซากเนี่ย
การทิ้ง
หลังม้าซากอะเก็บเลยดิ หลังประตูเนี่ยมันกลอ่ะบอลมาเก็บเลย
มาแล้วบอลมาแล้วเอาไง ชนะนี่เกมพลิก
มากๆอ่ะ
แต่กระเบิดกูอีกลูกนึง มือโคตรเงียบ
มาถ้าจะเยอะ
ใครชอบปลาแตกเข้าห้องกับทีมเราอะ
ไม่มีคนดักอยู่นะ
ไปกลางแล้วไปกลาง
มาแล้วมาแล้วกลางมาแล้ว
มาถ้าจะเยอะว่ะ
ในห้อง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 สร้างแล้ว ในห้องตัวถอดเสื้อ
ตายกูตาย
ไปมืดไปมืด
นี่ไง ตากไอตอนนั้นอะ ขวามือมาแล้วขวามือมาขวามือมา ระเบิด
มันมาม้ากันว่ะ
มันแยกกันมามืดก็มา มืดไม่มีใครดูเลย
โอ้โห เข้าแล้วเข้าแล้ว รอบห้องรอบห้องเข้าแล้ว
ตากไอ้โต้ตาก
โอ้โห
ไม่รู้เป้าเนี่ยแห่ม้าไหม แห่ม้าไหมแห่ม้าไหม
ไปไปไป
เอาคนละเอาคนละแห่ม้านะ แห่ม้าตุยหลังมันเลยไปดักฐานมัน
ไปไหนกันหมดอ่ะ
เอาออกกลางเลยบอลออกกลาง ไปไปไปรอเกิดมันรอเกิดมัน
ตายอยู่คนเดียว
ระวังลิเกข้างดัก
ได้ยินเสียงมันลงมาแล้ว ดักกลางอยู่
เออดักให้อยู่
บอลโดดขึ้นไปบนหลัง
โดดไปได้ไม่ได้
ไม่ได้อะ
มาเกิดมันดีมาเกิดมันดีไปไหน
แล้วอยู่กลางอยู่
จะมามืดเนี่ย
มากลาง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  มาไปมาไปมา
มืดมาแล้วเนี่ย นี่ไง
ใครยึดอ่ะ
มืด
ตรงที่บอลตายอ่ะ ตายแล้วบอกมาเอาได้เลยบอกตั้ง รอโผล่รีวิวให้อยู่
มันแสงแล้ว
วิ่งแล้ว
อยู่มะอยู่มะ
อยู่มะอยู่มะอยู่ตรงกล่องเขียวอ่ะ ทางเชื่อมกลางสวย
ไปม้าไปม้าแห่ม้าเลยแห่ม้าเลย แห่ม้าเราอ้อมวิ่งรอเกิดมันดีกว่า ออกมาบอลออกมา
ตามมาแล้ว
โอ้โดนแสงโดนแสงออกมาแล้ว
มาบอลออกมา
มันไม่ได้ออกมา
ออกดักกลางดักกลางดีกว่าดักกลางมา เอออ้อมไปเกิดก็ได้อ้อมไปเกิดก็ได้
กลางมันเยอะ
รู้สึกจะไปมืดกันเนาะ เฮ้ยหลบหลบหลบช่วยบอล
เยี่ยม เอาไว้เฝ้าเกิดไว้เดี๋ยวมันดูมืดให้
พี่ดูมะ ดูกลางให้ดูกลางให้
มืดไอ้ทางมาไม่มีใครดูเลยเหรอ
มามีอยู่กลางไม่มีถ้าจะไปมืด ดักล็อกเกิดเลยล็อกเกิดเลยล็อกเกิดเลย
นะคะไอ้พวกเลว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เอ้ย
เออ
นึกว่าจะไม่ตายซะแล้ว
เหลือ6อ่ะ ชนะ โอ้แม่งงามเลยโอ้ย
สองตัว
มาโอ๊ตมาจบแล้ว
ไอ้วานอยู่เพี้ยนเอง
โอ้ย <laughs>
บอกตั้งหลายรอบว่าไหมนั่น
เดี๋ยวไอเวมา
ชนะได้ไงอ่ะ
พูดอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เออบอกให้ไปดักเกิดมันดักเกิดมัน
ว้ายมั่ว <laughs>
ยังชนะเรา
ตามเปิดที่ให้เว
ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ผมไปแล้วเลิกแล้วล้างผิดแล้วเขาจะไล่